สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อันที่จริงวัตถุประสงค์ของการทำช่องวิดีโอนี้ Isbe มีวัตถุประสงค์เพื่อสำหรับทุกท่านที่สนใจเรื่องการตื่นรู้นะคะ รู้จักตนเอง soul นะคะ จิตวิญญาณที่แท้จริง แล้วก็จดจำตัวเองได้ แล้วก็กลับไปหาซอสหรือพระผู้สร้างนะคะ ก็ต้อง transcend consciousness แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมีกายหยาบ มีกายสังขารอยู่ใน lower world เพราะฉะนั้นความรู้ทางโลกเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ทำคลิปนี้ขึ้นมาอยู่ในส่วน introduction ขอเริ่ม introduction ก่อนนะคะ ทำไมถึงเริ่มทำคลิปนี้ ก็ถ้าในแวดวงคนที่ตื่นรู้เนี่ย awaken นะคะ transcend consciousness ไป พยายามที่จะรู้จดจำตัวเองได้ รู้จักตัวเองกลับไปหาพระผู้สร้างนะคะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระผู้สร้างไปเป็น co-creator ช่วยกันสร้างสรรค์โลกเนี่ยนะคะ สายการตื่นรู้เนี่ยเราจะมีศัพท์คำว่า prime creator พระผู้สร้าง หรือจะใช้ศัพท์กลางๆก็คือ ancient source ใช่ไหมคะ แต่ว่ากายสังขารเราเนี่ยเรายังอยู่ใน lower world เพราะฉะนั้นในศาสนาเซไมต์หรือเซมิติก ศาสนายิวคริสต์อิสลามเนี่ยนับถือพระเจ้าองค์เดียวกันนะคะ ก็ทีนี้บางคนก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วฉันจะหาซอส ฉันจะหา Prime Creator ฉันจะหาพระผู้สร้างเนี่ย ใช่องค์เดียวกันกับพระเจ้าของศาสนายิว พระเจ้าของศาสนายิว พระเจ้าของศาสนาคริสต์ พระเจ้าของศาสนาอิสลามหรือเปล่า ใช่องค์เดียวกันไหม หรือว่าไกลกว่านั้น ไกลกว่านั้น ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วศึกษาต่อไปเรื่อยๆ แต่ละท่านก็คงจะมีคำตอบเป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่สิ่งที่ Isbe รับไม่ได้ต้องทำคลิปนี้ก็คือ หลายท่านก็บอกโอ๊ย พระเจ้าเหรอ บางคนก็พระเยซู พระมูฮัมหมัด พระอัลเลาะห์ โอ๊ย พระเยซู พระมูฮัมหมัด พระอัลเลาะห์ฟังแล้ว Isbe รับไม่ได้ คือถ้าความรู้ใน lower world ยังไม่ได้เลยอะเราจะได้ transcend คือมันไม่ได้เชื่ออย่างเดียว ศรัทธาอย่างเดียว ใช้หัวใจอย่างเดียว ยังไงเราก็ต้องมีความรู้ว่า คือถ้าใครมาบอกพระเจ้าองค์ไหนหรอ พระอัลเลาะห์ พระเยซู พระมูฮัมหมัด ก็คือพูดประโยคนี้มาก็คือไม่มีความรู้ด้านศาสนายิวคริสต์อิสลามเลยไงคะ ก็เลยเป็นเหตุให้ทำคลิปนี้ขึ้นมา มาดู introduction 2 นิดนึงนะคะ ก็ตัดทฤษฎีชาลส์ดาร์วินออกไปเลยนะ ก็ยิวคริสต์อิสลามนับถือพระเจ้าองค์เดียวกันนะคะ พระเจ้าสร้างอาดัมและอีฟ มีลูกชายคนใหม่ชื่อเศษ เศษก็มีลูกหลานจนถึงโนอาห์ที่ว่าน้ำท่วมโลกไง เด็กไทยหลายคนจะรู้จักโนอาห์ผ่านภาพยนตร์ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าแล้วโนอาห์ที่แท้จริงเนี่ยคือใคร โนอาห์ก็เป็นลูกหลานของเศษ เศษก็สืบเชื้อสายมาจากอาดัมและอีฟนั่นเอง เสร็จแล้วโนอาห์เนี่ยก็มีแบบต่อแบบ generation ถัดมาก็คือเตรา เตราเป็นคุณพ่อของอับราฮัม เนะคะ มุสลิมจะเรียกอิบราฮิม บิดาของศาสนายิวคริสต์อิสลามทีนี้กลับไปดูโนอาห์น้ำท่วมโลกนิดนึง หลังจากที่น้ำท่วมโลกพระเจ้าตรัสว่าครั้งหน้าเราจะไม่ล้างโลกด้วยน้ำแล้วนะ แต่เราจะล้างโลกด้วยไฟ แต่ว่ายุคโนอาห์เนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะระบุได้เป๊ะๆว่า ปีไหนปีไหนนะคะเพราะอารยธรรมโลกยังไม่เริ่มจนกระทั่งเมโสโปเตเมียอียิปต์ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมานะคะ มีอักษรคูนิฟอร์ม มีตัวอักษรฮีโรกลิฟิกใช่ปะนะคะสรุปเนาะอับราฮัมเป็น บิดาของศาสนายิวคริสต์อิสลามนับถือพระเจ้าองค์เดียวกันนะคะ ทีนี้ว่ามาดู concept ของ God ของอับราฮัมก่อนนะคะ แต่ทีนี้ถ้าถามย้อนไปว่าอ้าวแล้วใช่องค์เดียวกับพระผู้สร้างไหม พระผู้สร้างที่สายตื่นรู้พูดกันหรือว่า Prime Creator Prime Creator เนี่ย กับ Ancient Source องค์เดียวกันไหมก็แต่ละท่านก็คงจะต้องตอบคำถามกันเอาเองนะคะทีนี้ เริ่มประวัติศาสตร์เริ่มแล้วเนาะอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะคะ ก็มีอะไรอ่ะ มีซูเมเรียน อะไรแอคคาเดียนอมอไรแคสไซฟินิเชียนอาราเมียนอะไรเงี้ยหนึ่งในนั้นก็มีอารยธรรมฮีบรูนะคะ เรามาเริ่มที่อับราฮัมเลยค่ะ ทีนี้อ่ะหลังกลับไปนิดนึงหลังจากน้ำท่วมโลกพระเจ้าตรัสว่าครั้งหน้าเราจะไม่ล้างโลกด้วยน้ำแล้วนะ แต่เราจะล้างโลกด้วยไฟ ทีนี้ก่อนที่ไฟจะมาพระองค์จะส่งศาสดาพยากรณ์มาก่อน ศาสดาบางพระองค์จะได้รับพระมหาคัมภีร์เรียกว่าศาสนาทูตเรามาเริ่มที่อับราฮัมค่ะ บิดาของยิวคริสลาม ซึ่งเป็นลูกหลานของโนอาห์ก็คือมาจากอาดัมและอีฟนั่นเองเห็นไหมคะ BCE before Christian era หรือ before Common Era จะเป็นการนับจากตัวเลขมากไปหาตัวเลขน้อยผ่านกันให้ผ่านให้ดูนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยพระมหาวีระศาสนาเชนจะอยู่ตรง Excel 8นะคะ ในจีนเราก็จะมีขงจื้อเล่าจื้อ ในกรีกเราก็จะมีเนี่ยโซคราติสเพลโตอริสโตเติลเห็นไทม์ไลน์ไหมอ่ะทีนี้เข้าประเด็นนะคะ ก็ยิวคริสต์อิสลามนับถือพระเจ้าองค์เดียวกันแต่ concept ต่างกัน แต่ concept ต่างกันแต่ขอร้องก่อนที่จะตื่นรู้ก็ต้องมีความรู้แบบโลกโลกใน lower world ก่อนอย่ามาพระมูฮัมหมัดพระอัลเลอฮ์อะไรอย่างงี้ Isbe ทนไม่ได้จริงๆ เอาเรามาเริ่มที่อับราฮัมนะคะ ก็ ย้ายจากอัวมาตั้งรกรากที่คานาอันก็คือปาเลสไตน์ณปัจจุบัน แต่จะเรียกว่าคานาหรือปาเลสไตน์ก็อยู่ที่ว่าเราอยู่ในช่วงเวลาไหนของประวัติศาสตร์นะคะ ทีนี้อับราฮัมเนี่ยก็มีประสบการณ์กับพระผู้เป็นเจ้าเห็นไหมสื่อสารโดยตรงสื่อสารโดยตรงเลยค่ะ แล้วพระเป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็บอกว่าลูกหลานอับราฮัมเนี่ยก็จะเป็น chosen people แล้วก็จะได้ดินแดนแห่งพันธสัญญาก็คือปาเลสไตน์ใช่ไหมดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเยรูซาเล็มตรงบริเวณฉนวนกาซาอะไรที่เป็นปัญหาอยู่ณปัจจุบันนะคะ ทีนี้ว่า ในอันนี้ตัดคำว่า Prime Creator Ancient Source ที่ในวงการตื่นรู้คุยกันนะคะ อันนี้เอาในความรู้ในระดับ lower world ก่อนเนาะนะคะ ก็อับราฮัมฮีบรูใช่ไหมพูดภาษาฮีบรูนะคะ ก็คือยาเวค่ะ ยาเวภาษาฮีบรูค่ะ ไม่มีสระ ไม่มีสระเนาะ A E I O U นะคะ เพราะนั้นความเป็นก็ทำไมถึงต้องพูดตรงนี้นะคะเอาใหม่อับราฮัมฮีบรูใช่ไหมจะเรียกว่ายาเว ทีนี้มีนักปราชญ์เนี่ยกล่าวไว้ว่า being humans means being linguistic. Being humans mean being linguistic. When we think, we think in language. ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันถูกจำกัดด้วยภาษา แม้กระทั่งเวลาเราคิดเราก็ต้องใช้ ภาษาเพื่อการสื่อสารต่อให้สื่อสารกับตัวเองคุยกับตัวเองเราก็ต้องใช้ภาษาใช่ปะความเป็นมนุษย์ใน lower world อะค่ะเพราะฉะนั้น เราเชื่อเรื่องพระผู้สร้าง ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวเราก็ต้องมีภาษาเพราะ อับราฮัมพูดภาษาฮีบรูก็เรียกว่ายาเวใช่ไหมคะ พระเยซูพูดภาษาอาราเมอิกนั้นภาษาอาราเมอิกเรียกพระเป็นเจ้าว่าอาลาฮาใช่ไหมคะ ท่านศาสดามูฮัมมัดพูดภาษาอาหรับก็เรียกเอ่ยพระเจ้าว่าเป็นภาษาอาหรับก็คืออัลเลาะห์ถ้าเราคนไทยเราก็เรียกพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้า พระเป็นเจ้าใช่ไหมคนอังกฤษก็เรียก God ไม่มี S นะคะ องค์เดียวศักดิ์สิทธิ์สูงสุดหนึ่งเดียวใช่ไหมคะภาษาบาลีก็พระควา ภาษาเขมรก็กมอนเตง ภาษาเยอรมันก็ Gott God ภาษาฝรั่งเศสก็ Dieu นึกออกไหมมนุษย์มันต้องใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะ ผ่านเนาะอันนี้ภาษาฮีบรูนะคะ อันนี้ภาษาอารามิกของพระเยซู อัลเลาะห์องค์เดียวกันนะคะ ก็คือพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ทีนี้มาดู God of Abraham ค่ะ จะไม่เหมือนบริบท สมัยนั้นก็คือพระเจ้าอาจจะมีแบบบางพระเจ้ายังมี God and Goddess เล็กๆนะ มีเพศสัมพันธ์ได้ยังมีกิเลสได้ยังมีพิธีกรรมเยอะแยะยังมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า God of Abraham เนี่ยจะบริสุทธิ์มากนะคะ มีพระอัจฉริยภาพไม่ต้องมีรูปปั้นรูปเคารพนะคะ แล้วก็ แบบคล้ายๆว่า ปัญญาบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็สะอาดมากๆเลยไร้กิเลสนะคะอ่ะทีนี้มาดูประเด็นก็คืออับราฮัมเนี่ยมีภรรยาสองท่านก็คือซาร่ากับฮากานะคะ ตอนหลังซาร่ามีลูกชายชื่อไอแซคฮากามีลูกชายชื่ออิชมาเอลนะคะ ณ ปัจจุบันที่Isbe อัดคลิปอยู่ปี 2023 เรามีศาสนายิวคริสต์อิสลามแล้ว ย้อนกลับไปช่วงอับราฮัมยังไม่มีศาสนายิว ยังไม่มีคำว่าคริสต์ยังไม่มีคำว่ามุสลิมนะคะ เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปยุคอับราฮัมเนาะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอับราฮัมเป็นยิวไหมณตอนนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเป็นคริสต์ไหมก็ไม่ได้เป็นเป็นมุสลิมไหมก็ไม่ได้เป็น แต่ณปัจจุบัน 2023 ถามว่าอับราฮัมเป็นยิวไหมเป็นเป็นคริสต์ไหมเป็นเป็นมุสลิมไหมเป็นสรุปอับราฮัมเป็นอะไรอะคะอ่ะทีนี้มาดู 2023 เนอะเราก็มี ถ้าไปสายยิวกับคริสต์แล้วก็จะมาทางซาร่ากับไอแซคใช่ไหมคะภาษาไทยพระคัมภีร์จะเขียนว่าอิสอัค แล้วก็ถ้าเวลาเราเรียนศาสนาอิสลามนะคะก็จะไปทางนางอาฮากามีลูกชื่ออิชมาเอลนะคะอิสลามเป็น ศาสนาคนที่นับถืออิสลามเนี่ยจะเรียกว่ามุสลิมนะคะแล้วก็ตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ยเขาจะเรียกว่าชาวอาหรับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหลายกลุ่มบุคคลที่อาศัยอยู่ในอาหรับแต่ไม่ได้เป็นอาหรับถูกไหมอาศัยอยู่ในอาหรับแต่ไม่ได้เป็นอาหรับอาจจะเป็นพวกยิวนะคะหรืออาจจะเป็นพวกอะไรพวกเคิร์ดในอิรักอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ตอนหลังเนี่ยพอการเวลาผ่านมาก็เกิดศาสนายิวหรือศาสนายูดาห์นะคะจนกระทั่งการเวลาผ่านมาประมาณสัก100กว่าปีก่อนพระเยซูประสูติศาสนาฮีบรูเนี่ยศาสนาฮีบรูซึ่งตอนหลังจะถูกเรียกว่ายิวนะคะก็คือฮีบรูอยู่ในยูดาห์ตอนหลังก็เลยถูกเรียกว่ายิวก็เลยแบ่งออกเป็น3กลุ่ม เอเซเนส ฟาริสีแล้วก็ซาดูสีเพราะฉะนั้นหลายๆตำราบอกว่าพระเยซูเป็นเอเซเนสหลายตำราบอกว่าพระเยซูเป็นเอเซเนส เอเซเนสนะคะแล้วก็แยกจนกระทั่ง เนี่ยพระเยซูเป็นยิวพระเยซูไม่ได้เป็นฝรั่งนะคะเพราะฉะนั้นขอความกรุณาเห็นใครหน้าฝรั่งอย่าไปเหมาว่าเขาจะต้องเป็นคริสต์นะคะเป็นพระเยซูเป็นยิวนะคะประพฤติปฏิบัติตามกฎศาสนายิวทุกอย่างช่วงที่พระเยซูยังทรงพระชนมายุอยู่เนี่ยนะคะทรงพระชนเนาะทรงพระชนนะคะถ้าใช้ราชาศัพท์ผิดอะไรขอโทษด้วยนะคะทรงพระชนอยู่เนี่ยจะเรียกว่า Jewish Christianity ค่ะ เพราะฉะนั้นคริสเตียน scholar หลายท่านก็เขียนด้วยซ้ำว่าเป็นนิกายหนึ่งของศาสนายิวนะคะพระเยซูพูดภาษาอราเมอิกแล้วก็ได้รับพระมหาคัมภีร์ที่เรียกว่าอินจิลเป็นภาษาอราเมอิกค่ะภาษาอราเมอิกเรียกพระยาเวภาษาไทย God ภาษาอังกฤษภาษาไทยพระเจ้าภาษาอังกฤษ God ภาษาฮีบรูยาภาษาฮีบรูยาเวภาษาอราเมอิก เอลาฮานะคะทีนี้ก็แยกแล้วคนยิวไม่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเมสสยาแต่ว่าตอนหลังเรามีศาสนาคริสต์ศาสนาคริสต์บอกว่าพระเยซูพระเมสสยามาแล้วก็คือนี่ไงพระเยซูพระเยซูนะคะก็แยกออกเป็น ศาสนายิวกับศาสนาคริสต์นะคะจะไปทางนางซาร่าทีนี้ให้ดูนิดนึงอีกรอบนึงนะคะพระเยซูเป็น ผู้ภาษาอราเมอิกนะคะอารยธรรมเมโสโปเตเมียนอาราเมียนเป็นพ่อค้าทางบกใช่ไหมฟินิเชียนเป็นพ่อค้าทางทะเลนะคะประพฤติปฏิบัติตามกฎศาสนายิวทุกอย่างทีนี้จุดเสริมนิดนึงจุดเสริมพระเยซูกลับไปบนสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะศาสนาคริสต์เนี่ยก็เริ่มมีบทบาทของเปาลแต่ว่าเปาลเนี่ยตั้งตนเองเป็นศาสนาเป็นอัครสาวกไม่ได้รู้จักพระเยซูเป็นการส่วนตัวแต่ว่า Isbe ไม่ก้าวล่วงศาสนาไหนทั้งนั้นไม่ก้าวล่วงแล้ว Isbe ก็ไม่ได้ตัดสินว่าเปาถูกหรือเปาผิดอันนี้เข้าใจ Isbe นิดนึงนะคะแล้วก็ขอแนะนำทุกท่าน ว่าไม่ ไม่ได้เป็นคริสตศาสนิกชนเนาะเราไม่ตัดสินเราแค่ว่าปอพูดพระเยซูไม่ได้พูดพระเยซูกลับขึ้นไปบนสวรรค์แล้วนะคะปอเป็นคนพูดเรื่อง Original Sin ไงบาปกำเนิดตั้งแต่อาดัมและอีฟที่ทานผลไม้ต้องห้ามทำให้มนุษย์กับพระเป็นเจ้าถูกตัดขาดทำให้พระเจ้าเลยต้องรับพระกายเป็นมนุษย์หรือพระบุตรของพระเจ้าสิ้นพระชนบนไม้กางเขนมนุษย์ต้องการพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดทีนี้ตรงสีแดงเนี่ยเปาเองก็เป็นยิวนะคะเปาเองก็เป็นยิวพระเยซูก็เป็นยิวเปาเป็นยิวฟาริสีค่ะเปาไป targeting ฝรั่งอยากให้ฝรั่งเนี่ยหันมานับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าฝรั่งเนี่ยอยากจะนับถือคริสต์แต่ไม่อยากประพฤติปฏิบัติตามกฎศาสนายิวเปาก็เลยยกเลิกเลยนะคะให้แค่ว่าให้ Christianity เนี่ยศาสนาคริสต์ easy อ่ะ easy กับฝรั่งอะค่ะแล้วก็ targeting missionary ก็คืออนุญาตให้คนคริสต์ทานหมูได้ทานเลือดได้แล้วก็ยกเลิกพิธีสุนัตเพราะฉะนั้นคนยิวก็ไม่ได้ทานหมูพระเยซูก็ไม่ได้ทานหมูนะคะแล้วก็คนที่ทำให้ยิวเป็นตัวร้ายในพระคัมภีร์ก็คือเปาซึ่งถ้ามีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็จะรู้ว่า เปายิวกลุ่มที่ว่าเนี่ยก็คือฟาริสีกับซาดูสีแค่นั้นเองนะคะพระเยซูเป็น SNS ทำไมต้องเกิด baptize ล้างบาปก็นี่ไงปอเป็นพูดเรื่อง original sin นะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมแยกออกมาแล้วจากยุคพระเยซู Jewish Christianity หลังเปาก็เกิด Christianity ขึ้นนะคะภาษาตอนนั้นยังไม่มีรัฐชาติเนอะถนนทุกสายมุ่งสู่โรมันโรมันตะวันตกโรมันตะวันออกเรามีปาเลสไตน์ภายใต้จักรวรรดิโรมันใช่ไหมภาษาโรมันก็เรียกยะโฮวาภาษาฮีบรูยาเวภาษาลาตินยะโฮวานะคะพระเยซูพูดภาษาอารามเอกภาษาอารามเอกเรียกเอลาฮาอาลาฮาใช่ไหมนะคะเพราะนั้นจากพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของหมายพระเจ้าของอาดัมพระเจ้าของโนอาห์พระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของโมเสสเนี่ยโจเซฟ King David King โซโลมอนเนี่ย abstract มากนามธรรมมากนะคะแล้วก็มนุษย์สามารถที่จะสื่อสารกับพระผู้เป็นเจ้าได้โดยตรง direct communication แต่สำหรับคริสต์เนี่ยไม่ได้เราต้องมี intercession ค่ะมีตัวกลางเพราะอะไรทำไมไม่ direct communication เพราะว่าบาป original sin ไงทำให้มนุษย์กับพระเจ้าถูกตัดขาดโอเคนะคะอุ้ยมี original sin เนาะขอโทษขอโทษมี original sin นะคะเพราะไปเชื่อตามที่เปาพูดโอเคเนาะไปเชื่อตามที่เปาพูดผ่านนะคะอ่ะทีนี้เพราะฉะนั้นนะปัจจุบันที่ Isbe อัดคลิปอยู่ปี 2023 คนยิวก็ไม่ได้ทานหมูนะคะเวลาเราไปที่ที่มีวัฒนธรรมชาวยิวเราก็ต้องดูป้าย kosher แต่ว่าพระเยซูก็ต้องนะใช้จินตนาการเล่นๆเนาะถ้าพระเยซูยังทรงพระชนอยู่ณปี 2023 แล้วถ้าพระเยซูมีโอกาสได้เดินทางรอบโลกเนี่ย พระเยซูจะหาอาหารโคเชอร์ไหม แน่นอนเพราะพระเยซูเองก็ไม่ได้ทานหมูไม่ได้ทานเลือดนะคะ นี่ไงปอเป็นคนไปยกเลิกนะคะ ทีนี้อันนี้Isbe จะขอข้ามเนาะปอเป็นคนพูดหลังจากนั้นคอนสแตนตินหันมานับถือศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็จัดประชุมที่เมืองนีเซียปัจจุบันอยู่ที่ตุรกีเรียกว่า Nicene Conference เพื่อที่จะ confirm หลักพระตรีเอกานุภาพตามมาด้วยออกัสตินค่ะ พระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดเนี่ย จะเป็น key เป็นหัวใจเป็น focal point ของ history of Christianity เลย แต่ขอ Isbe ย้ำอีกรอบไม่ตัดสินนะคะ ไม่ตัดสินไม่ก้าวล่วง ให้ดูเป็น historical fact ทำไมหลายตำราถึงบอกว่า ปอเป็นผู้ให้กำเนิดวิชาเทววิทยา เพราะนั้นศาสนาอิสลามเนี่ยก็คือปฏิเสธที่ปอพูด ปฏิเสธ Trinity ปฏิเสธตรงเนี้ย กลับไปหาพระเยซูในฐานะศาสดาพยากรณ์ ในฐานะศาสนาทูตของพระผู้เป็นเจ้า กับพระมหาคัมภีร์อินจิลเป็นภาษาอาราเมอิก แต่ท่านนบีมูฮัมมัดเป็นอาหรับ เพราะนั้นพระองค์ก็เอ่ยพระนามพระองค์ว่าอัลเลาะห์นะคะ อัลเลาะห์ confirm ให้นะคะว่าแมรี่ virgin จริงๆ เป็นเด็กสาวนิสัยดี เราแค่พูดว่า be อาดัมก็มีชีวิตทำไมเราจะสร้างอาดัมมาจากมา ทำไมเราจะสร้างอาดัมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเราไม่ได้ แต่เราไม่มีบุตร แต่เราไม่มีบุตร Trinity เป็นการหมิ่นพระองค์อย่างรุนแรง Trinity is blasphemy นะคะ แล้วก็พระองค์อัลเลาะห์ตรัสว่าอาดัมและอีฟทานผลไม้ต้องห้ามจริง แต่พระองค์เป็นพระผู้เป็นเจ้า พระองค์มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเหนือบาปมนุษย์ พระองค์ก็แค่ให้อภัยจบเลย แค่ให้อภัย แต่ถามว่าอ้าวให้อภัยแล้วทำไมต้องกระเด็นออกมาจากสวนเอเดนก็เป็นมนุษย์ก็ต้องรับผิดชอบผลของการกระทำก็เหมือนกับพวกเราเป็นพุทธกันเนาะเราก็เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมใช่ป่ะ law of karma ถ้าใครอ่านหนังสือของสกอตเลมเรลก็จะสกอตใช้คำว่า repercussion ใช่ไหมคะ มันก็เป็นกฎธรรมดาเนาะ do good get good do bad get bad ส่งอะไรไปเราก็มันก็เด้งกลับมาหาเรานะคะ แล้วก็ไม่ต้องเชื่อมเลือดกับศาสนาเข้ากับความตายไม่ต้องเชื่อมศาสนาความเชื่อความศรัทธาเข้ากับเลือดและความตายนะคะ ก็คือ ทำแบบขัดขืนอ่ะก็เลยไล่ออกแล้วก็ให้อภัยจบเลยไม่มี original sin เพราะฉะนั้นคนยิว คนมุสลิมก็เชื่อว่าเด็กเกิดมาบริสุทธิ์นะคะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นอัลเลาะห์นะคะก็เป็น pure monotheism ใช่ไหมนะคะทำไมถึงเรียกอัลเลาะห์อย่ามาพระมูฮัมหมัด อย่ามาพระอัลเลาะห์อย่ามาพระเยซูนะคะ สำหรับมุสลิมมูฮัมหมัดก็เป็นศาสนาทูตพระเยซูก็ศาสนาทูตเนี่ยศาสนาทูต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 หมดเลยนะคะแล้วก็มนุษย์กับพระผู้เป็นเจ้าสามารถติดต่อกันได้โดยตรง direct communication ค่ะนะคะแล้วก็ไม่มี original sin แต่ว่าต่างกันนิดนึงคนยิวจะมี concept ของ chosen people แต่ของอิสลามจะ universal กว่าไม่มี concept ของ chosen people นะคะเพราะฉะนั้นถ้าพระเยซูยังทรงชีวิตยังทรงพระชนอยู่อะแล้วมีโอกาสได้เดินทางรอบโลกอะ Isbe ก็มั่นใจนะคะว่าพระเยซูก็จะหาอาหารฮาลาลกับอาหารโคเชอร์ทานใช่ไหมอะเพราะฉะนั้นตลกมากเลยเพราะฉะนั้นอับราฮัมคือใครอับราฮัมนับถือศาสนาอะไรย้อนกลับไปเลยค่ะประมาณ 1,800 ปีก่อนพระเยซูประสูติณเวลาขณะนั้นอับราฮัม Hebrew Empire อับราฮัมก็ไม่ใช่ยิวอับราฮัมก็ไม่ใช่คริสต์อับราฮัมก็ไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ณปัจจุบัน 2023 อับราฮัมเป็นยิวไหมเป็นอับราฮัมเป็นคริสต์ไหมเป็นอับราฮัมเป็นมุสลิมไหมเป็นนะคะอ่ะทีนี้ เพราะฉะนั้นใครตามจูดาอิซึมมาก็ตามหมดเลยใช่ไหมอับราฮัมเนี่ยโมเสสเดวิดพระเยซูเป็นยิวประพฤติปฏิบัติตามกฎศาสนายิวทุกอย่างแต่ว่า concept ของ Christianity ที่เรามีอยู่เนี้ยเริ่มจากเปานะคะเพราะฉะนั้นหลายๆตำราเลยระบุว่าเปาเนี่ยแหละเป็น founder ของ Christianity นะคะหรือว่า who were Christian ก็พูดยากถ้าย้อนกลับไปช่วงอับราฮัมโมเสสณตอนนั้น พวกฮีบรูใช่ไหม Israelite ถามว่าเป็นยิวไหมณตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นคริสต์ไหมไม่เป็นมุสลิมไหมไม่เป็นแต่ณปัจจุบัน 2023 เป็นไหมเป็นคริสต์ไหมเป็นมุสลิมไหมก็เป็นอ่ะมายังไม่พูดถึงมุสลิมเนาะโอเคนะคะอ่ะทีนี้อ่ะ who มุสลิม ก็อย่างที่บอกไงว่าก็มาทีหลังใช่ไหมอ่านในเชิงประวัติศาสตร์เนาะก็คือปฏิเสธเปาอัลลอฮ์ confirm ว่าส่งพระเยซูมาผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์แต่เราไม่มีบุตรเยซูเป็นแค่ศาสดาและศาสนทูตเพราะนั้นถามว่าถ้าเวลาข้อสอบออกเด็กๆอ่ะใครคือ founder ของศาสนาอิสลามเป็นคำถามที่น่าเกลียดที่สุดเพื่อให้ได้1คะแนนแล้วก็สอบผ่านแต่มันเป็นความล้มเหลวแล้วก็ต้องตอบมูฮัมหมัดแต่ถ้าเรามีความรู้ด้านประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะรู้เลยว่าพระเยซูก็คือมุสลิม เดวิดก็คือมุสลิม โมเสสก็คือมุสลิม อับราฮัม อิบราฮิมก็คือมุสลิมใช่ปะอาดัมก็มุสลิม โนอาห์ก็มุสลิมใช่ไหมคะ King เดวิดจานว่าดาวูดโจเซฟจานว่า ยูซูฟใช่ไหมเพราะนั้นณปัจจุบัน 2023เนี่ยทุกคนก็คือมุสลิม แต่ถ้า ย้อนกลับไปอิสลามยังไม่เกิดนะ ย้อนกลับไปก่อนยุคกลางตอนต้นอิสลามยังไม่เกิด ก็เป็นทั้งยิวเป็นทั้งคริสต์โอเคนะคะ เห็นไหมอ่ะมาดู conclusion สรุปเอาทฤษฎีชาลส์ดาร์วินออกไปนะคะ ยิวคริสต์อิสลามนับถือพระเจ้าองค์เดียวกันเนาะนี่ไง อับราฮัมบิดาของศาสนายิวคริสต์อิสลามให้ดูไทม์ไลน์นะคะ อ่ะทีนี้ตัว key เลยถ้าไม่เกิด founder ของ Christianity ก็คือปอลนะคะเนี่ยปอลพูดพระเยซูไม่ได้พูดสุดท้ายนะคะยิวคริสต์อิสลามนับถือพระเจ้าองค์เดียวกันค่ะแต่ว่า concept นั้นต่างกันโอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ